สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ มื้อนี้จินตนาตะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เป็นรัฐบาลไทยของเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาปังมากค่ะคุณผู้ชมปังมาก ปังอีหลีเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยกับลาวพัฒนาสูสีสูสีกันมาตลอดเนาะค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยเดือนหนึ่งมีแค่สองครั้งเองนะคะ เพิ่นก็ยังสามารถเฮ็ดเขาได้งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม มั่นใจคักคักค่ะ วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะคะ แล้วก็จับคู่ให้มีแต่ศูนย์สายลายค่ะคุณผู้ชม ศูนย์งามคือหยังเนี่ยค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า จัดปัดเข่าตรงๆเลยค่ะ ศูนย์เก้า แล้วก็ยังให้มาอีกค่ะคุณผู้ชม ห้าศูนย์เก้า แล้วก็ห้าศูนย์สอง เสียดายค่ะ เพิ่นจับคู่ผิดเนาะ เพิ่น เพิ่นจับใส่คู่ผิด ถ้าเพิ่นจับสองใส่ศูนย์ อ่า สองแทนห้าเนี่ย โอ้ย เข้าเลยค่ะคุณผู้ชม สามตัวตรงๆเลยค่ะ ถือว่าแบบน่าลุ้นเนาะค่ะคุณผู้ชม <laughs> น่าลุ้นมากๆค่ะ เพราะว่าเพิ่น อ่ะ ศูนย์ตัวเดียวนี่ละ ศูนย์โคโลซั่น อาจารย์ต้อยกับศูนย์คือกันค่ะ เอ้ย แม่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถูกเนาะ เพิ่นไปศูนย์สองอย่างนี้ล่ะ แต่น่าก็เห็นว่ามันตรงกันอยู่เด้ค่ะคุณผู้ชม เห็นว่าศูนย์สองตรงกันก็เออ สิบ่มาศูนย์สองสองศูนย์ซะบ่นะ อ่า เพิ่นผันว่าเลขมันสิอยู่สูง อยู่สูง ประมาณว่าสิเป็นศูนย์หกศูนย์เจ็ดเป็นจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม ไม่ได้พูดถึงศูนย์เก้านะคะ แต่ว่าศูนย์เก้าเพิ่นก็ให้มาอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ตรงกันหลายเซียนค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ที่ผ่านมานะ ก็พอดีเพิ่นก็เลยเข้าอีหลีเนาะ ศูนย์เก้าว่าซั่น โอ้ย เสียดายสามตัวแห้งค่ะคุณผู้ชม มีแค่สี่คู่หนึ่งเนาะ ลงทุนน้อยๆมันก็คุ้มค่ะคุณผู้ชม สามตัวนะคะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่า แต่ทีนี้มันเข้าบนซะงั้นค่ะ ก็เลยบ่ถึกรางวัลที่หนึ่งก็สิบ่ได้เนาะ ก็เป็นอันว่า ก็แห้วไปตามต่อค่ะคุณผู้ชมตามใหม่ของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ค่ะ ของเซียนหนองหานเพิ่นสิให้มาปังคือเก่าบ่ค่ะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอา เพราะว่าแนวทางเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ จินตนาก็บ่ได้ฟ้าวลงให้เบิ่งแล้วก็มาลงใกล้ๆโค้งสุดท้ายให้คุณผู้ชมได้เห็น สิได้บ่ต้องลืมเนาะค่ะ ถือง่ายๆก็คือบ่ต้องลืม เพราะว่ามาลงปุ๊บปั๊บก็เบิ่งปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปหาซื้อเลยค่ะ แม้แต่ว่าสิซื้อทันบ่ทันบ่รู้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นค่อนข้างแม่นอยู่ อ่า งวดนี้ก็มี เบิ่งตัววินของเพิ่นค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากเขาบอกว่ามาหกกับเก้าแล้วก็สองมาล่างสิไหมคะ เขาก็จับใส่เอาใช่ไหมคะคุณผู้ชม จับใส่เลขเพิ่นก็ได้เด้ แต่ส่วนมากเพิ่นก็ไปไปบนเนาะเลขเพิ่นไปบน แต่ว่ามันมีคู่วินอยู่ไหมคะคู่วินบางครั้งมันไปบนและล่างเนาะ มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะก็บ่มีไผรู้ถ้าเรารู้เราก็จะจับใส่ถูกเลย เพราะฉะนั้นจับตัวเด่นๆไปใส่กับตัวเด่นของเซียนอื่นค่ะ คุณผู้ชมต้องเบิ่งหลายๆเซียน เบิ่งหลายๆคนใส่กันค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้สูตรมาบ่คือกันเนาะบางคนเขาแต่ตัววิ่งซี้นะคือของลุงทรงซี้นะค่ะคุณผู้ชม เลขวิ่งเพิ่นน่ะถ้าคุณผู้ชมอยากบ่ผิดหวังก็อ่ารูดเอาก็ได้นะคะ ส่วนมากเขารูดค่อยบ่ขาดทุนว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม ตัวรูดคือเฮามื่นขี้ตมนี่แหมอ่ะจั่งใดก็เป็นเพียงแนวทางค่ะ ที่เว้ามาสู่กันฟังก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม เบิ่งให้ม่วนให้ให้ม่วนให้เพลินค่ะ อย่าเบิ่งให้ซีเรียสเนาะอย่าเบิ่งให้มันเกิดความเครียด เบิ่งให้เพลิดเพลินค่ะ เบิ่งให้มันม่วน เบิ่งตัวเลขให้เป็นมงคลค่ะคุณผู้ชม อ่า เดือนนี้เราจะถูกโฉลกกับเลขอะไรจั่งซี้นะ ถูกโฉลกเลขหยังเราก็จัดไปตามเลขนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมมันเดือนปีเกิดหยังก็ว่ากันไปล่ะค่ะเนาะ เป็นไปตามดวงอยู่ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางค่ะ แนวทางของอ่าเซียนหนองหานนะคะ ของงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด <laughs> จินตนาง่วงนอน <laughs> นี่มันก็ห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะ ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ยังมานั่งทางตา บางเว้นก็ไปไอ้ศรีนครินทร์ขอนแก่นมาค่ะ คุณผู้ชม มาถึงกับบ่าย บ่ายประมาณบ่ายโมงบ่ายบ่ายสองโมงค่ะ มาถึงบ่ายสอง เสร็จแล้วก็เข้าอุดรอีก กลับมาก็เลยได้มาลงแนวทาง เดิกซะเนาะค่ะมาเฮ็ดกับข้าวกับปลาอยู่อ่ะตัวคนเดียวควักไขว่ควักไขว่อยู่นี่ล่ะค่ะ คุณผู้ชม หาอยู่หากินตามประสาเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งแนวทางค่ะเอาไปเบิ่งของเซียนหนองหานนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม เซียนหนองหานให้ เลขวิ่งงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ เป็นเลขวิ่งบนล่างก็คือ หก และ เก้า ค่ะ หก และ เก้า วิ่งบนและล่างค่ะ แต่ส่วนมากของเพิ่นไปบนค่ะ คุณผู้ชม ตัววินนะคะ วินก็คือตัวจับสลับกันไปสลับกันมาค่ะ คุณผู้ชม ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด ค่ะ เป็นตัววิน แล้วเพิ่นจะจับคู่เด่นให้มา มันจะตรงกันกับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด บอกะมี เก้า หก ค่ะ คุณผู้ชม มันตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งจับคู่กัน แล้วก็ เก้า ส อง ไม่มี เก้าศูนย์ และ เก้าหนึ่ง เพราะว่า เก้าศูนย์ ออกไปแล้วเนาะค่ะ ศูนย์เก้า นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมออกไปแล้ว เพิ่นก็เลยบ่จับคู่ใส่เนาะ เพิ่นก็ไปจับ เก้าหนึ่ง ไม่มีคุณผู้ชมจับใส่น้ำเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าขั้นเพิ่นจับให้นะมันสิหลายเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจับกระโดดไปเป็น เก้าสี่ ค่ะ เก้าหก เก้าสอง เก้าสี่ ส่วนวิ่ง หก ก็คือ หกศูนย์ หกสอง อ่า หกสี่ ค่ะ หกสี่ ตรงกันกับของเซียนหนุ่มผู้พันอยู่ค่ะคุณผู้ชม อืม แล้วก็ของผู้ใดอีกแล้วเมื่อกี้นี่ของปู ของปูศูนย์เจ็ดไม่มีเนาะ ของผู้ใดเนาะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็หกสี่คือกันค่ะคุณผู้ชม เป็นเพียงแนวทางค่ะ รัฐบาลไทยตรงกันกับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถามว่าเลขดังไหม ดังไม่มาก็มีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ดังซื่อๆนี่ แต่บ่มา ดังพ่อให้หาจับใจยากเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามตัวค่ะ มีด้วยกันสามหาง สองหกเก้า หนึ่งหกเก้า แล้วก็สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ ตัวเก่าตัวเดิมออกสองศูนย์เก้านะคะ เพิ่นให้ตัวสลับกันมากกระเทือมาเนาะกระเทือมาตัวนี้ค่ะ เอาค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูประวัติของเซียนหนองหานของงวดวันที่สองที่ผ่านมาค่ะ ปังมากค่ะคุณผู้ชม ปังมาก เลขงามงามค่ะ จินตนาก็เขียนอย่างสายลายเลยค่ะคุณผู้ชม หมึกชัดเจนมากเลยค่ะ นี่แล้วค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยเซียนหนองหาน งวดที่ผ่านมาวิ่งศูนย์ตัวเดียวโคโลค่ะ แล้วก็ศูนย์สายลายลงมาค่ะคุณผู้ชม ศูนย์เป็นหลักหน่วยด้วยซ้ำ เอ้ยเป็นหลักสิบด้วยซ้ำค่ะ ผลออกศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้านี่แหละค่ะ เอามาตามตองวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเห็นหลักฐานตัวจริงแล้วสำหรับผู้เขามาเบิ่งใหม่นะคะที่ยังไม่ทันได้เห็นแนวทางของเซียนหนองหานจินตนาเอาขึ้นมาเทียบคู่กันให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชมฝั่งซ้ายคือของวันที่สองที่ผ่านมา แล้วก็ฝั่งขวาก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราคมของงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่จะถึงวันศุกร์นี้ค่ะเอาจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับจินตนา Channel นะคะทางช่องจินตนา Channel YouTube ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะคุณผู้ชมกระเทือแนวทางเข้าให้ผู้อื่นได้เห็นนำเนาะต่างบอกกันไปค่ะคุณผู้ชมแนะนำนะคะขอบคุณหลายๆค่ะและขอให้โชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ